เพราะนั้นในประเด็นตอนดังกล่าวพี่น้องถามว่าสุนัตให้มะมุมกล่าว นะซามีอัลลอฮูลีมันฮามีดะฮฺหรือไม่พร้อมกับคำว่าร็อบบานาวะลากันฮัมนี่ ช่วงเอียทิดัน
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถท้ายตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน เนาะในรหัส 913033284 2 คำตอบของเรื่องดังกล่าวประเด็นนี้พี่น้อง นะผมเรียนชี้แจงกับพ่อแม่พี่น้องว่า เรามาทำความเข้าใจกันถึงเสมัซฮับเลย ถ้าเรียกว่ามัซฮับไหน ที่แทรกซึมเข้ามาในสังคมบ้านเราพี่น้องแล้วก็เจ้าตัวที่เอามาครับไม่ได้ชี้แจง ไม่ได้ระบุว่าที่ฉันบอกตนนี่มัซฮับที่ไม่เล่งถึงพี่น้อง มันอ้างนบีปักเดียว <laughs> นี่หะดีษว่าหะดีษว่านี่ เราก็สับสนหมดแต่นั่นไม่รู้หะดีษว่าก็ว่าจริงนั่นแหละแต่ว่าตรงกับมัซฮับไหน แต่เห็นก็ไม่เล่งถึงมัซฮับพี่น้องพวกเขาไม่สังกัดมัซฮับ ให้ได้พี่ เนาะตนอยู่ชาฟีฮานาฟีไม่มีนะอยู่มัซฮับนบีเลยฉัน <laughs> ตนอยู่มัซฮับชาฟีฉันอยู่มัซฮับนบีเขาไม่สังกัดเพราะฉะนั้น อุลามะมัซฮับชาฟียะบอกชัดเจนพี่น้องวาญิบบนบุคคลที่มุกอลลิดไม่ใช่มุจตะฮิดนี่วาญิบจะต้องตักลิดจะต้องสังกัดมัซฮับ เพราะฉะนั้นใครไม่สังกัดมัซฮับเนี่ย ไม่ตักลิดตามมัซฮับหนึ่งมัซฮับใดจากเสในการใช้ชีวิตถือว่าฮาราม เนี่ยถือว่าฮาราม ต้องเลือกเอาพี่น้องสังมัซฮับนะ โบเรานี่ก็มัซฮับ ชาฟีอีเลยเนาะ เนี่ยมัซฮับชาฟีอี ฮานาฟีก็ได้มาลิกีก็ได้ เนาะฮัมบาลีก็ได้แล้วแต่ นะถ้าไม่สังกัดนั่นพี่น้องถ้าเดียวอิบาดัตมันตันเฟก มันมัว นะไปถึงมายังตัวมัมมายันบิสมิลลาห์ ถึงมันยงไล่สิงพี่น้อง นะมันเกิดการตันเฟกที่ข้าคำทางเลยอิบาดัตชิ้นนั้นไม่ซ้อใจไม่ได้ เนาะ เอามัซฮับตีหนึ่งคือมัซฮับชาฟีอีพี่น้อง มัซฮับชาฟีอีนี่ บอกว่าสุนัตให้มะมุม สุนัตให้อิหมัมสุนัตให้มุงฟาริดคนมายังคนเดียวเนี่ย เนาะ กล่าวต่างสองสำนวนเลยพี่น้องซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดะ เลกะ ร็อบบานาลากันฮัมดะ ร็อบบานาวะลากันฮัมดะหรืออัลลอฮุมมะร็อบบานาวะลากันฮัมดะได้ทั้งเพ แต่กล่าวต่างซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดะและร็อบบานาลากันฮัมด้วย นี่มัซฮับ ชาฟีอีที่เราถือ อย่าให้เพื่อนมาเรื่อยเสียแล้วนั้นพี่น้อง ถือฉับอยู่เลยเพื่อนวันนู้นบีสั่งในหะดีษฟากูลู มันพาชัดละหะดีษนะฟากูลูท่านจงกล่าว ร็อบบานาละกันฮัมนู เดี๋ยวของที่โทกเราโยนสัตว์เสลาไปน้องโทกเลวที่ถืออยู่นี่ถือให้ฉับ นะ นี่คือมัซฮับ ชาฟีอี ไอหะดีษอีกบทหนึ่งเลยนบีว่าอิซากอลัลอิมามูเมื่อใดอิหม่ามกล่าวว่าซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดะ ยังบางหะดีษนบีว่าเมื่อใดอิหม่ามกล่าวว่าซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดะฟากูลูท่านทั้งหลายโอมะมุมจงกล่าวว่าร็อบบานาลากันฮัมดะ มันจะมีหะดีษพี่น้อง ในหะดีษนั้นอุลามะชาฟีอียะห์ตั้งงงตีความว่า คำว่าฟากูลูร็อบบานาลากันฮัมเนี่ย ไอกูลูซาลิกะ ท่านทั้งหลายจงกล่าวสำนวนร็อบบานาลากันฮัมนั้น มาอามาอาลิมตุมูฮูมิงเกาลีกุมซามีอัลลอฮูลิมัลฮามิดา กล่าวพร้อมกับสิ่งที่พวกท่าน ได้รู้มาจากคำพูดของพวกท่านก่อนจากนั้นคือการกล่าวคำว่าซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดะ กล่าวทั้งสอง เนาะ ซึ่งถูกระบุกล่าวในกีตาบนาฟิกอันบาจูรีเล่มที่1หน้าที่170เนาะเลยการหนังสือฟิกอาลัลมาซาฮิบินอัรบะห์เล่มที่1หน้าที่227นี่คือมัซฮับชาฟีอีที่เรายึดถืออยู่ แสดงว่าทุกแล้วพี่น้องนะ ทุกแล้วตื้อให้ฉับเดี๋ยวเปลี่ยนมันเสียผมโกโผล่น้อยๆก็ นะที่วางเสียแล้ว มัซฮับที่สองมัซฮับฮานาฟี มัซฮับฮานาฟียึดถือว่า อิหมัมนั่นเนาะให้กล่าวคำว่าซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดา เท่านั้นเลย กล่าวเท่านั้น ไอ้นี่คือโกนมุอตามัดของมัซฮับฮานาฟี อิหมัมเพียงกล่าวซามีอัลลอฮูลิมันฮามิดา ร็อบบานาละกันฮัมไม่ต้อง อิหมัม ส่วนมะมุมให้กล่าวว่าร็อบบานาละกันฮัมดะ เท่านั้นเลย ซามีอัลลอฮ์ไม่ต้อง นี่ของฮานาฟี อันหนึ่งมุงฟาริดคนมายังคนเดียวมัซฮับฮานาฟีบอกว่ากล่าวทั้งสองเลยทั้งซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ และก็ ร็อบบานาละกันฮัมดะ นี่สูตรของฮานาฟีพี่น้อง เลยได้ในกิตาบมัซฮาบินอัรบะอะห์เล่มที่1หน้าที่226เนาะ เอามัซฮับที่สามมัซฮับมาลิกี มัซฮับมาลิกีนี้ มัซฮับ มาลิกีพี่น้องยึดถือว่าสุนัตให้อิหมัมกล่าวซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะฮ์ เท่านั้น แล้วสุนัตให้มะมุมกล่าว ร็อบบานาละกันฮัมดะเท่านั้น นี่มันก็เหมือนกันนี่พี่น้องนะมัซฮับมาลิกีกับมัซฮับ ฮานาฟี เนาะแต่มัซฮับฮานาฟี อันคือตามกฎมุอตะมัดยังมีการคีลับกันมา เนาะ วะกัสซัลอิมามุมาลิกุนอัตตัสมีอาบิลอิมามีวัตตะฮมีดาบิลมะมูมีในคนยูบีเล่มที่1หน้าที่177ว่าพี่น้อง อิหม่ามมาลิกตันตูจำเพาะเลยตัสเมคือซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะนั้นจำเพาะอิหมัมให้กล่าว ส่วนตะฮมีดร็อบบานาละกันฮัมจำเพาะบิลมะมุม เซมัซฮับฮัมบาลี มัซฮับฮัมบาลียึดถือว่าสุนัตให้อิหมัมและคนมายังคนเดียวกล่าวทั้งสองคือซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะร็อบบานาละกันฮัม ทั้งอิหมัมทั้งผู้มายังคนเดียวให้กล่าว ทั้งสองสำนวน ส่วนมะมุมให้กล่าวเฉพาะร็อบบานา ละกันฮัมดะร็อบบานาวะละกันฮัมดะเท่านั้นพอ นะนี่ไหน มาซาบินอัรบะอะห์เล่มที่1หน้าที่227เนี่ยนี่ข้อมูลแต่ละมัซฮับเป็นของโทกเฟ่ แต่ไอ้คนที่นำมาบอกเราเด้ นะนี่เฮ้นี่ชานที่บอกตนนะนี่แหละนี่มัซฮับฮัมบาลีก็นี่มะมุมนี่เขาให้กล่าวร็อบบานาละกันฮัมเลย เคยชี้ตามมั้งพี่น้องไม่เคยตามมาเยอะโอ้จริงมัซฮับฮัมบาลีก็ทำไปเลยแต่ชานละชานชาฟีก็ตั้งร็อบบานาละกันฮัมตั้งซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดา อย่าไปเอามากะทำดาลีลเหล่านั้นพี่น้อง กุรอานหะดีษอิจมอกิยาสนะหลักการตั้งซีมัซฮับยึดถือมากะให้ยังกันไม่ใช้ก็ไปไม่มี แล้วเห็นเนี่ยละก็ออกตัวมัมโนตัวมัมว่า ซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ มะมูมพี่น้องร็อบบานาวะลากันฮัมดะก็ว่าเท่านั้นเลยมากะ นะอย่าตีเอามากะอย่าตีเอาฮัจญ์เอากรุงเทพมาทำเป็นดาลีลพี่น้องมันไม่มี มันต้องกุรอานมันต้องหะดีษอิจมอมันต้องกิยาส เนาะอิสติฮซานอิสติซาบุนอัสลีก็ว่ากันไป เนาะ ก็พอสรุปได้ตรงนี้พี่น้องว่าสิ่งที่เราทำนั้นแสดงว่า ถูกตรงอยู่แล้วเนาะนะถ้าพบประเด็นนี้ก็เรา อย่าที่ไปทำตกใจเลย นะ เหมือนกับพี่น้องพารถทิพย์รถเครื่องนั้นพี่น้องพอว่ามามันเฮาน้อยๆกลางทางถ้าพอเราได้ห้วยน้อยๆเลยมันจิกนั่นหมายความว่า แต่ถ้าเราไม่สนพี่น้องเราธรรมดานี่ฮะมันลงนะเฮาเล่ทองซ้ำที่เราทิพย์เราเฉยไม่สนฮะมันก็ไม่จิก แต่ถ้าเราพอได้ลงลั่งลงลั่งพอทั้งถากันนั้น มันหยิกทุดเรียวแหละ เนาะ ให้ตือตับให้สบาดให้มันคงอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะดุ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ที่นี่เลยก็ตลอดไปยังพ่อแม่พี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกๆท่านเนี่ย ก่อนอื่นวันนี้พี่น้องนะผมก็อยากจะเรียนชี้แจงว่า หลังจากที่ ได้ประกาศไป ขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านในการที่ว่าจัดสร้าง รถโมบายสักคันหนึ่งที่ว่านี้ เพื่อที่จะ บรรทุกอุปกรณ์ภายในรถ เนาะคือไม่ต้องยกลงนั้นพี่น้อง เนาะเครื่อง อุปกรณ์ต่างๆในการทำการไลฟ์สดในการ บันทึก การณตอนนี้พี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เนาะการได้มาประมาณ100,000 กว่าบาท เนาะก็คาดอยู่ แต่ทำที่คาดนั่นเนาะ ไม่ค่อยจีฮันโบไปเนาะ ได้มาแสนกว่าบาทที่คาดอยู่หรอคาดอยู่600,000 กว่าเนาะ6ตกหมาย6กับ170,000นั่นประมาณนั้นเลยเนาะจากยอดทั้งหมดก็คือ700,000ได้มาแสนก็คือ600,000 กันฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รวมกันเสียสละ นะถึงแม้จะเป็นงานที่ใหญ่ถึงแม้จะเป็นงบที่มาก นะแต่ด้วยแรง ศรัทธาโดยการช่วยเหลือของพ่อแม่พี่น้องนะก็ คงจะสำเร็จอินชาอัลลอฮ์ นะหลายๆคนพ่อแม่พี่น้องที่มีความตั้งใจอยู่ นะก็ไม่ได้แคบอะไรแต่ประการใดพี่น้องนะพอฝนก็ตกเนาะน้ำก็ท่วม นะบางครั้งความจำเป็นของพ่อแม่พี่น้องเรื่องปากท้องนี่มันก็มีความจำเป็นเป็นลำดับแรกเบื้องต้น แต่ข้อความตั้งใจพี่น้องนะตั้งใจไว้นะตรงนี้การฮัมดุลิลละห์แล้วพี่น้องตั้งใจ พี่น้องยังไม่ได้มีส่วนรวมตรงนี้ครับไม่พลือพี่น้องแต่ข้อความตั้งใจไว้ก่อนอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคนท่าให้พ้นแรงยีดก่อน <laughs> เดี๋ยวคนท่าโนเดือนจีเดี๋ยวคนท่าโนสักพัก ด้วยความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องพันนี้นี้ไล่ตัวไล่คน ไปพบ เลยก็ทำข้าวทำคราวอยู่ว่าพันพลือแล้วบ้าง ผมก็บอกไปแล้วพี่น้องพนันเขาว่าอินชาอัลลอฮ์ นะเพราะช่วงนี้มันก็จริงพี่น้องในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย นะทราบว่าตีโปรยข้าวสารอยู่กับคนละครึ่งลงไม่เยอะ <laughs> นะตีโปรยข้าวสารปลาป๋องอยู่คนละครึ่งพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าคนละครึ่งนี่รัฐว่าต้นออกมาสักครึ่งเลย ชานที่ไอสักครึ่งเนาะผลสุดท้ายนะครึ่งของเราไม่ออกนะไปเอาครึ่งของรัฐ นะเดี๋ยวค่อยนะเรียนชี้แจงกันสักที่พี่น้องนะอินชาอัลลอฮ์ นะคงจะเป็นรอบถัดไปนะในเรื่องโครงการคนละครึ่งนี่แหละ เนาะนะรัฐว่าคนละครึ่งหมายความว่ารัฐว่าฉันจะให้150แต่ต้นต้องเอาเบี้ยต้นมากันเลยจ่าย150นะผลสุดท้ายเบี้ยเรา150ไม่จ่ายเนาะนะเราจ่ายของรัฐ150นะไม่รู้ใครฉลาดใครโบกันพี่น้อง <laughs> หรือว่าใครโลกใครต้มกันเนาะ ก็ นะพอที่จะเป็น สิ่งที่แบ่งเบาภาระของเรา แต่ทางนั้นและทางนี้ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านจริงๆที่ว่าในระยะเวลา ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ที่ประกาศไปนี้ รวมแล้วคงจะไม่ถึง1 เดือนที่มั้งเนาะ3 สัปดาห์หรือกี่สัปดาห์กว่า นะก็ได้มาประมาณ100,000เศษๆพี่น้อง ก็อยากขอฝากกับพ่อแม่พี่น้องว่า นะ เรา จะดูแลและก็ทำงานศาสนาตรงนี้รวมกับพ่อแม่พี่น้อง ได้สร้างอุปกรณ์ตรงนี้ไว้ ด้วยลำพังเราหลายๆคนในการช่วยเหลืออินชาอัลลอฮ์นะต้องสำเร็จ และก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ตอบแทนเพิ่มพูนริสกีที่ฮาลาลให้กับพ่อแม่พี่น้องนะขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาตอบแทนให้กับเราท่านทั้งหลายพี่น้อง เรื่อง ความอีมันความศรัทธาความตักวาและความสลามัตความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ให้เราท่านทั้งหลายทุกๆคนอยู่ในกรอบหลักการของศาสนาเพื่อความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ เนาะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
دعي الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا إذا حكم القضاء،
ولا تجزع لحادثة الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء.
وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء. وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء، وإن كثرت عيوبك في البرايا، وسرك أن يكون لها غطاء.
دع الأيام، دع الأيام،
دع الأيام تفعل ما تشاء.
دع الأيام تفعل ما تشاء،
وطب نفسا
إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادثة الليالي،
فما لحوادث الدنيا بقاء.
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء، ومن نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีธมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัมผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช ร้านอิมรอนคาเซล รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์ทุกชนิด ร้านอยู่ตรงถนนนิพัทธ์สงเคราะห์ 5 สาขาที่ 2 ร้านอยู่ตรงถนนสัจกุล อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการคุณสุกัญญาหรือน้องดิว โทรศัพท์ 0819570594 ร้านอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองต้องบางกายสมายคา ร้านอยู่เยื้องตลาดนัดเกาะหมีสายนอกถนนลพบุรีราเมศอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ติดต่อบริการ 0804844114 หรือ 0950715353 บางกายสมายคา
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun? And hold on the sun.